บรรยากาศครับ ทางลงไปหาเห็ดเฮา เฮ้ย เป็นหินดานใหญ่เด้อพี่น้อง พุ้น เฮาสิลงไปเขาลูกข้างหน้าพุ้นละครับ ย่างไปไกลเติบครับ ย่างไปประมาณเกือบกิโลพุ้นละครับ พุ้น เขาสูงๆ พุ้น รถไปบ่ฮอดเด้อครับ เฮาก็สิเขาลูกนะ มันก็สิเป็นขาขึ้นหาลงตามสันเขาอะพี่น้องครับ ขึ้นลงขึ้นลงครับ เมื่อยแน่อยู่ดอกมื้อนี้ เห็ดมันห่างครับ เพิ่นมาส่องเพิ่นก็ว่าเห็ดห่าง บ่าวโจมาสายๆ สิหมานบ่เนาะ เป็นกำลังใจให้บ่าวโจนำครับผม ไปครับ สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องนะครับ มื้อนี้ก็พ้อกับบ่าวโจนัส ชาแนล มากับสาวสกลคือเก่าครับ
สวัสดีค่ะ
มาในมื้อฝนรินๆ ครับ บรรยากาศเฮามื้อนี้ โอ้ บรรยากาศฮ้อนอบอ้าวครับ แต่ว่าฝนตกเนาะ
เนาะ จ้ะ
จะได้ก็เป็นกำลังใจให้บ่าวโจมเด้อครับผม เข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์นะครับเนาะ กดติดตาม กดกระดิ่งเพื่อรับคลิปใหม่ๆ จากบ่าวโจนำครับผม มื้อนี้เฮาก็มาพ้อกันที่อำเภอศรีเมืองใหม่ครับ ภูสูงลาน เขาเอิ้นลานหยังนะ ลานประทีปครับ อยู่แถวศรีเมืองใหม่ครับพี่น้องครับ อำเภอศรีเมืองใหม่เนาะ นี่ดอกไม้งามๆ ครับ บรรยากาศ นี่ก็พ้อกันในวันที่เท่าใดสาวสกล
3 จ้ะ 3 สิงหา 68 เด้อ เอ้า 3 กันยา 68
กันยาเด้ บ่แม่นสิงหา
ลืมมื้อลืมเว็น
ไป เฮามาฮอดก็สวยเนาะ
จ้า
พี่น้องเฮาก็เต็มป่าเลยครับ บ่ฮู้ว่าสิหมานน้อยหมานหลายปานใดเด้อครับผม แต่ถามเพิ่นว่า เพิ่นว่าเห็ดห่างเนาะ
จ้ะ
เฮาสิหมานน้อยหมานหลายปานใดก็เป็นกำลังใจให้บ่าวโจนำครับ รอดครับพี่น้อง รอด เมื่อวานนี้เห็ดแกงหวานขนาด <laughs> บ่เป็นหยัง ไปครับ ไปลุ้นนำกันเลยครับ เฮาสิลงไปเขาเนาะ
จ้า
ลงเขาลูกนี้แหละครับนี่ ไป ดอกแรกแหกหมานครับ ผึ้งนกยูงงามๆ เลยพี่น้อง ตัดขาด้วยครับ เอิ้นหาสาวสกลบ่ได้ยินกัน ไป ดอกแรกแหกหมานมาแล้วครับ ไปมันๆ นำกันครับ พี่น้องครับ มาซ้ำไม้เก่าครับ มาเบิ่งเห็ดเผิ้งเทียนไม้เก่า วานแกงเมื่อคืนแซ่บครับ โอ้ย ก็เลยมาซ้ำเบิ่งอีกไม้หนึ่งพุ้น ขาเพิ่นงามเลยครับ เหลือบ่หลายดอกปานใด เดี๋ยวไปเลาะอีกครับ ย่างมาก่อนสาวสกล ตัวนี้ก็สองดอกครับ แกงหวานแฮงพี่น้องเมื่อคืนนี้ โอ้ย แซ่บแฮงครับ ครั้งแรกที่ได้กิน ไปครับ ไป มันๆ นำกันอีกครับ พี่น้อง พ้ออีกแล้วครับ ตัดเอาโลด เอิ้นหาสาวสกลบ่ได้ยินกัน เดี๋ยวบ่าวโจเก็บก่อนสิเลาขาเพิ่นครับ เห็ดเผิ้งเทียน หมู่เมื่อวานนั่นแหละครับ มาลบมาเบิ่งอีก ยังมีอยู่ พี้ครับดอกหนึ่ง ไปครับ นี่ครับ สองดอก เมื่อวานเราบ่เห็นเพิ่นยังดอกน้อยอยู่ มื้อนี้พอดีแกงแซ่บเลย ไปครับ นี่อีกสองครับ งามเลยพี่น้อง ดอกงามเลยครับ เดี๋ยวนี้ดอกน้อยเพิ่น ปล่อยเพิ่นไว้เป็นเชื้อซะ ไม่โพด พี้ครับดอกนี้ เดี๋ยวบ่าวโจพาไปเอา ไปครับ ทีนี้ลุ้นมันๆ นะกันอีกเด้อ สาวสกลเห็นแล้ว แดงขาลายครับ พู้นดอกหนึ่งบ่
จ้ะ
ไปเทิงมีอยู่บ่
บ่
ไปเทิงเบิ่ง ไปครับผม เอา
เบิ่ง
ต่อแตะเลย พอเห็ดเผิ้งเทียนจิหมู่ใหญ่หนึ่งนี่
อุ้ย หวาน แซ่บแฮงเนาะ หวาน
ครับ เห็ดจังกระเพาะ เอาสิเห็ดหมู่ใหญ่เนาะ ไปครับผม เอาสาว
ดอก
ขาเพิ่น
สมบูรณ์คักเนาะ พู้นน่ะ
ไปครับ เอา ตัดขามาเลย อุ้ย สาว มืดฝนมาเบิดทีเด้อครับพี่น้องเนาะ
จ้า
โอ้ สิได้เลาะหาคักปานใดเด้อครับมื้อนี้ เห็ดกะห่าง
แม่นจ้ะ
เห็ดกะห่าง
อุ้ย ดอกนี้งามแท้ ห่างแฮงเนาะมื้อนี้เนาะ
แม่น
คันบ่ถืกแดดบ่ว่าจุนะ
ฝนตกทีหลาย นี่ก็มืดมาจนสิบ่เห็นเห็ดเลยพี่น้อง ดอกหนึ่ง เดี๋ยวพาเจ้าพาเขาเบิ่งไกลครับ เอาสาว จะจูงงามๆเลย
แม่นจ้ะ
พอแนวจัก 10 20 หมู่เนาะ
จ้ะ
พอดีเต็มตาเฮา เมือบัดนี้ <laughs> เอา เห็ดกอเท้า อุ้ย เปื่อย เอ้า แต่ดอกมัน ทางหลังกับดอกนี้ เหยียบ เหยียบเด้ บ่เห็น บ่เห็น เบิ่ง
ไว้เด็ดมือนี่ ไป อีกสองดอกงามๆเลย
นำสาวสกลมาเลยครับ
แม่นอยู่บ่เฒ่า
แล้ว เออ แม่นมันบาน คุณดอกใหญ่มัน ดอกจูมมันงามดอกนะ พี่น้อง เบิ่งดอกนี้ครับ ดอกนี้จะดุพี่น้องเอ้ย สองดอก หลังกันไปมีดอกหนึ่งนั่นแหละ มือจะเคลียร์ไปเมื่อกี้ ดอก จุ่มงามเลย
หวานๆเลยนี่
ไปครับ พี่น้อง เห็ดเผิ้งข้าวเจ้า โอ้ย
ค่ะ ป้า
เฮ้ย เผิ้งข้าวเจ้า
เฮ้ย แกงหวานๆแซ่บ
สาว เอ้ย จุ่มงามขนาดเลย
ดอกเดียว
ไปครับ อ้าว มาผ่อดอกนี่ครับ เอ้ย ดอกเห็ด เห็ดของแท้บ่แม่นเห็ดได้เห็ด <laughs> ดอกน้อย ไปครับ มาพ้อละโงกขาวดอกหนึ่งครับ เหลือหูเหลือตาเพิ่น มีไข่นำบ่นี่ ไปครับ พ้อเห็ดเผิ้งนกยูงครับ เก็บ จึงให้สาวสกลตัดขา <laughs> อยู่คนละภูครับ สาวสกลอยู่ข้างล่าง บ่าวโจขึ้นมาข้างบน มาพ้อเห็ดพี่น้องเอ้ย อ่ะ ได้เก็บไปแนวนี้ก่อนครับ จึงให้สาวสกลเหลาขาออกให้ พี่ครับ ดอกหนึ่ง อีกดอกหนึ่ง ดอกนี้งามๆ พี่น้อง บานยังงามอยู่ครับ ยังเหลืองงามอยู่ ไปครับผม มันมานำบ่าวโจอีกเด้อครับ เผิ้งนกยูงอีกแล้วครับ ดอกหนึ่ง พี้ดอกหนึ่งครับ อยู่ข้างในพี่น้อง แฝด แฝดสองครับตัวนี้ ไปครับผม มันหมานอีกครับ นกยูงครับ ชุบ โอ้โห ขา พ่ออีแม่ขา มีดอกน้อยพร้อมตัว งามๆ เลย ขาเห็ดมันเป็นลำตาล
เห็นอยู่บ่
บ่ เอ้า เอาเลย ตัวนี้น่าเสียดายเนาะ งามๆ เลยพี่น้อง ถือคน แต่ว่ายังแข็งอยู่ ไป เป็นเสือไปยองสาว นั่นละ ทีหลังเขาจะว่ากัน สาว ตัวกลมๆ อยู่ในป่าพุ่นครับ
งามเนาะ อีกสอง
ดอกเดียววะ
จ้า
ไปครับ พออีกแล้วครับ ฝนกะตกพี่น้องเอ้ย เพิ่นเคลียร์หลุมนะ เพิ่นมาเอาก่อนเพิ่นบ่เห็น แต่เพิ่นเตะหลุมครับ ว้า พี่น้อง ดอกนี้ได้บ่ดอกนี้ ฮะ บ่แกงได้อยู่ครับดอกนี้ อีกดอกหนึ่ง ดอกนี้งามๆ ไปครับ มันๆ นำกันอีกครับ เอาสาว ละโงกขาวครับ สามดอก โอ้ย ปีนภูเมื่อย ปีนเขา ผู้ลงลุ่มขึ้นมาพ้อผู้อยู่เทิง โอ้ สาวสกลก็เมื่อยพี่น้องเอ้ย คิ้วขมวดแล้วเมื่อยแฮง เออ เห็นผู้สาวเอาเลย เมื่อยแล้ว ขึ้นลง ขึ้นลงพี่น้องเอ้ย นำมา ผู้เทิงเชิงพ้อเห็ดก็ปีนขึ้นหากัน ไปครับ ขาว ดอกตะเอ้อ ดอกหนึ่งครับ งามเลย ไปครับผม ดอกเดียว
ขึ้นลง ขึ้นลงอยู่ติ
ขึ้นเขาลงเขาพี่น้องเอ้ย ไปครับ ถึงหน่วยต่อครับ
ดอกนี้
โอ้ย ดอกหนึ่ง อยู่ลุ่มมีดอกหนึ่ง นี่ นี่ อยู่ข้างล่างนี่อีกดอกหนึ่ง ดอกเดียวก็เฟี้ยวได้ครับ เจ้ามือเฮ็ดจั่งใดนี่ ขายหม่องเก่าบ่
แม่น
ไปครับ ละโงกเหลืองครับ เฮ้ย ขายาวกันนะเลย งามเนี่ย ไปครับผม จอดรถได้ก็โดดใส่กันเลยครับ <laughs> ริมถนน เฮ้ย มีสาวสกล เผิ้งนกยูง หรือว่าเผิ้งดอกเขียนเนาะ คุณครับ ไป ลงไป สาวลงไป โอ้ น้ำเกาะ แดงจึ่งขึ่ง เมื่อวานก็มานอยู่นี่เนาะ
จ้ะ
ครับ อ้าว สาวบัดนี้
ตัวใดก่อน
เอาพี่ละ จุ่มใหญ่ๆ พี่
ถ่ายรูปก็บอก
เอา เก็บเลย
คนก็ขึ้นขนาดเนาะ แบบงามเลย
สีสัน ชดใช้
งาม
สีส้ม สีแป๊ดเลย ครับพี่น้องครับ เบิ่งยอดได้ยอดหมานของบ่าวโจมื้อนี้ออกมาฮอดบ้านเลย พู้น ซุมนั้นยังเก็บอยู่ <laughs> ซุมนั้นมันเป็นมุ่นอีหลีเลย ไทย พี่ในกระตาพี่อีกเด้อครับ ตอนนี้เฮาเก็บเลี้ยงเนาะ ยอดได้ยอดหมานมื้อนี้ก็ถือว่าได้อยู่ประมาณ 3 โลครับผม จั่งใดก็เข้ามาแล้วเป็นกำลังใจให้บ่าวโจนำเด้อครับผม เข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์นะครับเนาะ กดติดตาม กดกระดิ่งเพื่อรับคลิปใหม่ๆ จากบ่าวโจนำครับผม สำหรับมื้อนี้บ่าวโจกับสาวสกลขอตัวลาไปก่อนครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ ไอ้ละสาวเฮ็ดหยัง เก็บเห็ดเลี้ยงเห็ด พี่น้องนั่งอยู่นี่นี่ท่าซื้อเห็ดเด้อนี่ บ่แม่นหยังเด้อนี่ <laughs> แต่ละคนนี่มานั่งท่าซื้อเห็ด เดี๋ยวสิล้างแกงอีก เพิ่นว่า
ปีนหลังใส่